สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วย พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการนี้ส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า ครับ สถานะ การในบ้านเมืองตอนนี้มันอึมครึมอึมครึมเลยนะ ขอผลัดเปลี่ยน เรื่อง โควิด -19 เรื่องวัคซีนเปลี่ยนไปเนาะ เรามาคุยกันเรื่องหมอไทยกับหมอแผนปัจจุบันดีกว่า คือการรักษาของแพทย์แผนไทยกับแผนปัจจุบันความจริงมันแตกต่างกันได้สุดโดยสิ้นเชิงแหละ ถ้าเอา สถาบันหนึ่งมาวิจารณ์อีกสถาบันหนึ่งก็ตีกันเละเทะแล้วครับนะครับ แต่ตอนนี้ปรากฏว่าแพทย์แผนปัจจุบันมีอำนาจเหนือกว่าเยอะ เพราะคนเดี๋ยวนี้ก็เชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่า นะครับ ก็พอมาถึงเวลาแผนไทยจะรักษาอะไรก็จะไล่หาว่า สมุนไพรไทยมี ตัวยาสำคัญที่เป็นเคมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วแพทย์แผนไทยจะไปเอาที่ไหนมาให้ท่าน ในขณะเดียวกันท่านทราบไหม ตัวแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะไม่รู้นะ ว่ามีแพทย์แผนไทยอีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับที่มุ่งโจมตีการรักษาแบบแผนปัจจุบันโดยเฉพาะการใช้วัคซีน การใช้เคมีในการรักษาโรคมะเร็งอะไรต่ออะไรเนี่ยครับ แผนไทยเขาก็มีอธิบายวิธีอธิบายของเขาว่าการรักษาอย่างเนี้ย ทำให้ชีวิตไม่ยั่งยืนทำให้สุขภาพไม่ดีทำให้อะไรต่ออะไร ซึ่งผมอยู่ตรงกลางเนี่ยผมมักจะอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ ผมยังถือระบบของฝรั่งอีกระบบหนึ่งเขาเรียก holistic การรักษาสุขภาพชีวิตของคนเนี่ยทำยังไงก็ได้ครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อย่างยืนยาว แข็งแรง แบบดร.ฮิโรมิชินยะท่านพูดแบบ อ้อมๆอ่ะ ว่าท่าน จะต้องทำให้ท่านอยู่ได้100 ปีโดย ไม่เป็นคนไข้ติดเตียง นะ ยังเดินเหินได้ตามปกติ มีชีวิตอยู่แบบอยู่บนเตียงรอเขาหยอดน้ำข้าวต้มจะมีประโยชน์อะไร นะครับดร.ฮิโรมิชินยะท่านก็ถึงบอกว่า ก็ต้องทำการบำรุงรักษา ร่างกายให้ดีที่สุด ก็ท่านไม่รู้ท่าน ดูเรื่องพุทธของเราหรือเปล่าเนาะที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ในช่วงที่เจ็บแล้วจะไปเสียชีวิตเนี่ยแล้วตอน เจ็บป่วยแล้วตายเนี่ย ตรงนี้มันมีขบวนการที่จะยืด การเจ็บป่วยออกไปหรือ ไม่ให้เจ็บป่วยเลย ถ้าหากเราดูมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งนะครับ เขาเรียกชาวหันษาที่อยู่ทาง ประเทศ อะไรล่ะประเทศของทางเหนือทางเหนือที่ แข่งกับอินเดียนะครับ ปากีสถาน นะ มี ชาวหันษาอยู่ที่ตีนภูเขาหิมาลัย รับประทานน้ำจาก ธารหิมะ นะครับมังสวิรัติ อายุเฉลี่ยประมาณ120 ปี ปรากฏว่าพวกนี้ เวลาจะเสียชีวิตไม่ค่อยเจ็บครับ ก็ลักษณะเหมือนกับ นอนหลับแล้วเทียนดับไปเลย นะ ก็ มีหมอฝรั่งไปเยอะแยะไปตรวจดูปรากฏว่าพวกนี้ไม่มีริดสีดวงทวารไม่มีมะเร็งเลยนะอันนั้นนะ ถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราต้องให้ชีวิตเราดำเนินไปในลักษณะนี้ เราก็ เดี๋ยวนี้ ของฝรั่งก็เริ่มมีวิชาการเรียกชะลอวัยนะครับ คือเริ่มแบ่งว่าอายุทางปฏิทิน กับอายุ ทางปฏิทินกับอายุจริงๆอ่ะ มันคืออะไรอายุทางสังขารว่างั้นเถอะ ก็ มาถึงว่า เอา ก็ไม่ว่ากัน นะครับ ก็มาถึงว่า เราก็มาว่ากันต่อว่า เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะ เราจะรู้ยังไง ตอนนี้สถานการณ์อย่างเนี้ยเราก็มาเล่าเรื่องอย่างนี้ดีกว่า เล่าเรื่อง กำเนิด วิชาแพทย์แผนไทย ก็แบบอินเดียก็เรียกว่าอายุรเวท อายุระเวท เวท วิชาเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับชีวิตคนน่ะนะ ก็ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงอินเดียเราก็ต้องรู้ตอนนี้ครับ ต้องรู้เรื่องพระเรื่องเทวดาเรื่องมนุษย์และเรื่องอสูร เรื่องเทวดาเรื่อง พระเทวดามนุษย์และอสูร ก็พอดีตอนนี้บ้านเมืองเราก็พิกลพิการหรือไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ เราจะเห็นว่าเด็กๆของเราที่ ออกมาให้ทัศนคติอะไรต่างๆอยู่บนเวที เด็กก็จะชูอวัยวะเพศชายขึ้นมาเป็นแบบ ไปไหนไปไหนก็ชูตลอดนะหลังๆ เด็กผู้หญิงเราก็เริ่มชู อวัยวะเพศแม่มั่ง นะครับ คือถ้าหากคำที่เราเรียกกันเนี่ย ก็เรียกว่าลึงกับอิถีเพศเห็นไหมฟังแล้วก็ดูไม่ค่อย หยาบแต่ความจริงเนี่ย มันไม่หยาบเลยนะถ้าหากเป็นพวก ชาวอินเดียเขากราบไหว้กัน นะ ถือว่า เป็นวัตถุที่สร้างเสริมมนุษย์นะ ก็มาผมพูดว่าเพราะฉะนั้นเวลาเด็กชูอะไรพวกนี้วาดอะไรนี้ก็อย่าไปคิดมาก ก็คิดว่า พวกนี้อาจจะศึกษา วิชา นะของอายุรเวทแผนอินเดียมาก็ได้นะ ก็ชูไปทุกหนทุกแห่งถ้าหากเราไปคิดเป็นอย่างอื่น เราก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมเยาวชนเราอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาบอกว่า ในทุกศาสนาเนี่ย ในทุกศาสนาที่เรารู้จักก็มักจะมีเทวดานะ ก็มีเทวดา คือเวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วยสมัยก่อนที่ยังไม่มีแพทย์แผนปัจจุบันนะที่รักษาด้วยเหตุด้วยผลอะไรก็ตาม เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะไปขอให้เทวดาช่วย ขอให้เทวดาช่วย แล้วก็ คิดเอาเอง ว่าทำความดี นะ เทวดาก็ต้องช่วย แล้วบางคนก็น้อยอกน้อยใจว่า เป็นคนที่ทำดีไม่ได้ดีทำดีไม่มีคนเห็น นะแต่ว่าเทวดาก็ต้องเห็นนะ ใช่ไหมเทวดาก็ต้องเห็น พอมาถามว่าแล้วเทวดาเป็นยังไง หน้าตาเทวดาเป็นยังไง ตั้งแต่สมัยโน้นสมัยที่ยังไม่มีตัวหนังสือมานะ ก็ ในหมู่ของอินเดีย เขาก็มี เขาเรียกพวกอารยันเข้ามานะก็เกิด อธิบาย สิ่ง เหนือมนุษย์ก็คือเทวดานี่แหละซึ่งสามารถดลบันดาลช่วยเหลืออะไรอะไรต่อ อะไรเยอะแยะหมดนะครับ เทวดาเนี่ย นะเราเข้ามาเป็นภาษา เรากำลังพูดถึงเทวดาของ ศาสนาของทางอินเดียเขาอะนะเราว่ากัน เทวดา ถ้าหากเป็นภาษาสันสกฤตนะครับก็ทิวะทิวะ ทิวะ ทิวะนึกออกไหมมันถึงภาษาอะไร ก็แปลว่าสวรรค์แปลว่าแสงส่องแสง ทิวะเนี่ยครับ ก็แผลออกมาเป็นเทวะนะครับเทวาเทวินเทเวศเทวตาเทวดาไทวาทิพ เทพเทพยดาเทพยะเทพเจ้าเทพ เทพยุดาพวกนี้ครับ แล้วพอ หลังจากนั้นไม่เดี๋ยวเทวดาเหงานะ ก็ต้องสร้างเทวดาผู้หญิงขึ้นมาเราก็เรียก เทวีมั่งเทพีมั่ง นะ อันเนี้ย ต้นเหตุ คือ จะบนบานศาลกล่าวให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแหละ เอาแล้ววะตอนนี้เอาให้เทวดาได้เทพีเทวีได้ ก็เริ่มดู อันไหนที่ดูยิ่งใหญ่ให้เป็นเทวดาให้เป็นเทวีอะไรได้นะ เราก็มาดู พระอาทิตย์ยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่ให้แสงขึ้นลงโอ้โห นะ พระอาทิตย์ก็กลายเป็นเทวดานะ พอพระอาทิตย์เป็นเทวดาเห็นพระอาทิตย์เห็นไหมแล้วก็ชื่อเลยล่ะ นะครับ พอเป็นภาษาทางอินเดียเขาก็เป็น ทิวากรทิพากรนะครับ ทิพากรนะครับ แต่ในอังกฤษมีนะมีเทวดานะ <coughs> อังกฤษก็เรียก divine divinity deity นะครับภาษาลาตินก็เป็น divus divus divinus พวกนี้ครับ ก็เท่ากับเทวดานะครับ คำพวกนี้เคยมาอยู่ในชวานะ เทวดาภาษาของชวาก็เรียกเดวา ก็คือ เทวดานี่แหละครับก็คือ อะไรอะไรที่ส่องแสงได้นะก็เป็นเทวดาหมดนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะว่า the shining one ตัวที่ส่องแสงได้ แปลว่าผู้ส่องแสงแปลว่าผู้มีแสงไม่ใช่หิ่งห้อยนะครับหิ่งห้อยมันกระพริบกระพริบนะ ทีนี้คำว่าแสง นะจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องดูเข้าใจด้วยนะ แสงเนี่ยแปลว่าความสว่างแปลว่าความโพลง นะครับ ทีนี้ ความโพลงความเป็นแสงสว่างเนี่ยมันจะต้องเกิดเฉพาะคนในตระกูลสูงนะ คนในตระกูลสูง เพราะว่า พอมาถึงโลกมนุษย์แล้วนะ ไอ้แสงที่มันเปล่งประกายเจิดจ้าได้เนี่ย มันต้องเป็นแสงที่เกิดจาก การมีเงินการมียศถาการมีอำนาจ นะครับอาจจะรวมถึงการมีวิชาความรู้ มีรูปงามมีความสง่านะแต่งตัวไปไหนเฉิดฉัน นะ แบบคนไทยก็ต้องขาวเข้าไว้นะครับ ทีนี้ อะไรที่มันเป็นสว่างสว่างอย่างนี้ก็นึกว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการนะ ก็เป็นเรียกว่าเทวดาแหละครับนะ ก็มาถึงว่า ถ้าหากเราไปดูในลิเกของเรานะจันทโคลบ <laughs> จันทโคลบ นึกออกไหม จันทโคลบ นะ ที่เปิดพระอบพบนางโมลานางโมลาไปลักโจรเอามีดให้โจร แทงจันทโคลบจำได้ไหมครับตรงเนี้ย พอเกิดเรื่องเกิดราวแล้วพระอินทร์ก็มาต่อว่านางโมลา บอกว่า นี่ ผัวเจ้างามราวกับเทเวศ อัคเลศยังล้างเสียกลางหน นะครับ ก็ถือว่า โอ้โหแกมีผัวงามขนาดนี้ก็ยังฆ่าทิ้งอยู่วะ หรือไม่ก็ ของเรานะ ความรูปหล่อต้องมีแสงสว่างนะ แบบพระสังทองคาถอดลูกเงาะเห็นไหม ชาวสามนก็ทวงว่า น้อยหรือรูปร่างอย่างเทวดาหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เผาเห็นไหมก็ต้องอย่างเทวดาแหละใครหล่อใครอะไรก็ต้อง เหมือนเทวดา แต่ว่าไม่ใช่เทวดาเนาะ ใช่ไหม เพราะว่ากันจริงๆเทวดาเรามองไม่เห็นนะ เพราะว่าเทวดาหายตัวได้ นะ ก็ตรงเนี้ย พอหายไปแล้วก็เห็นเป็นแสงสว่างโพลงๆ เราก็นึกว่านั่นแหละเทวดานะ ความจริงถ้านึกไปจริงๆเทวดาเนี่ย ไม่มีตัวตนหรอกนะ เราจะไปรู้ได้ไงเทวดามีรูปงามงามอะไรยังไงถ้าคิดไปลึกๆไม่เห็น นะครับ อันนี้คือศาสนาของทางอินเดียเขา ทีนี้ศาสนาอื่นล่ะเทวดา ศาสนาอื่นมีบางศาสนาเอา ถือว่าเทวดาเป็นจิต เป็นจิต เป็นจิตคือเป็นเรื่องที่ใจเราคิดไปนะครับเป็นรูป บางทีจะเห็นเป็นรูปก็ได้แสดงตัวก็ได้ไม่แสดงตัวก็ได้ นะครับ ในอินเดียนะครับมีเทวดาเยอะเลยนะ ก็ตั้งแต่พระอิศวรพระพรหม ซึ่งพวกนี้มีหน้าที่ครองโลกลงมาจนถึง พระอีกพวกหนึ่งกินเหล้าเมายาได้นะ พระภูมิเจ้าที่ นะ ที่เราสร้างศาลอยู่ตามบ้านนะให้พระภูมิเฝ้าบ้านนะ ก็ เรานับถือศาสนาพุทธ แต่เวลาจะสร้างศาลพระภูมินะ เราต้องเอาพราหมณ์มาสร้างนะ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้ เวลาเรา คนไทย สมัยก่อนนะสร้างบ้านเมื่อไหร่ก็จะต้อง ทำศาลพระภูมิ ให้พระภูมิอยู่เยอะปกปักรักษาบ้านเมืองนะ บ้านเราไม่มีพระภูมิก็รู้สึก ไม่สบายเหมือน เทวดาไม่มีศาล เทวดาไม่มีศาลนะเพราะว่าเทวดาอยู่ในศาล นะครับ ท่านจะมาสิงสู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ไม่เป็นไรเช่นมีอีกพวกหนึ่งนะ พระแม่โพธิ์ศพประจำข้าวพระแม่ธรณีประจำแผ่นดิน พระแม่คงคาประจำน้ำนะ พ่อพระพายประจำลมพ่ออัคนีประจำไฟพวกนี้เป็นเทวดาหมดเลยนะ พวกนี้ก็อาจจะไปอยู่ตามป่าไม้ ผีเป็นผีสางนางไม้เป็นพฤกษเทวดา สังเกตไหม ผีกับเทวดาตอนนี้ มันก้ำกึ่งกัน แต่ว่าเรียกผีเมื่อไหร่เหมือนพูดทางเชิงลบ แต่ดั้งเดิมผีเนี่ยเป็นเทวดานะครับ สมัยก่อนเมื่อหลายๆร้อยปีนะถือว่ามีผี ปกปักรักษาองค์พระแก้วมรกตนะ ผีพวกนั้นเพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นเทวดาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับ ก็เอาไว้พอถึงตรงนี้ครับ เราก็ เทวดาไม่มีรูปร่างหาไม่เห็นคนก็เริ่มว้าเหว นะ ไหว้แต่แสงแสงอะไรหมายยังไงดีบางคนเห็นบางคนไม่เห็นเจ้าแสงอะนะ ก็คนก็เริ่ม ทำรูปขึ้นมา รูปเคารพ ก็เป็นเทวรูปเทวรูปนะ เทวรูปก็อาจจะปั้นเป็นหุ่นเขียนเป็นภาพก็มีเครื่องประดับสีสันมันน่าแตกต่างไป เพราะว่า คนทำรูปเทวดาก็คือ มนุษย์ <laughs> เพราะฉะนั้น มนุษย์ก็ต้องคนเขียนเทวดาก็เขียนรูปมนุษย์ ก็เอาต้องคิดเอามนุษย์ก็ต้องหล่อพิเศษ นะครับเครื่องประดับก็คิดกัน นะ แต่ที่นี้ก็ของอินเดียเขาก็มีเรื่องมาสนับสนุน มี เทวดาแบบพระพิฆเนศ พระพิฆเนศ มีหัวเป็นช้างใช่ไหมมีหัวช้าง ธรรมดาเนี่ยเทวดาน่าจะ หน้าตาสะสวยนะ หน้าตาสะสวยเลยครับ เทวดาต้องอยู่สวรรค์ไอ้เทวดามาเดินดินไม่มีนี่เป็นเรื่องล้อเล่นกันนะ ใช่ไหม <coughs> มนุษย์ถึงจะเดินดินได้ นะครับแต่ว่า ใน ธรรมเนียมของเรานะ เรามีเทวดาอยู่ ที่เดินดิน นะ เราประเทศคนไทยเรายอมอันเดียวเลยครับ คือพระมหากษัตริย์ เรายกให้ท่านเป็น สมมุติเทวานะสมมุติเทวา นะครับ ก็ถึงมีว่า ถ้าหากเมื่อชาติโน้นไม่มีบุญญาธิการพอ ไม่ได้จุติมาเป็นกษัตริย์หรอกนะ ก็คือต้องทำความ ทำภพชาติอย่างดีเลยนะครับก็พวกเราก็เรียกว่า เทวดา นะสมมุติเทวดาสมมุติ เทวานะครับนะ ทีนี้เราก็มาดู ก็ ให้รู้ว่าเทวดาจริงๆไม่มีตัวตนเรามองไม่เห็นนะครับ ถ้าหากหมอแผนปัจจุบันนะ ถ้าหากมีคนมาบอกเห็นเทวดาเห็นไอ้โน่นนี่นะ ส่วนมาก เขาหมอก็จะเรียกว่าพวกนี้มันเพี้ยน เพี้ยนคือ มีสัญญาวิปลาสสัญญาคือการเห็นภาพผิดไปนะ คือพวกประสาทพิการ เขาไปก็ว่าเป็นบ้าต้องรักษานะพวกเห็นเทวดาเนี่ยครับสมัยก่อนต้องรักษานะ ก็มาเสร็จแล้วอันนี้คือเทวดา เราก็ลงมาฝ่ายอสูรนะอสูรความจริงแปลไปหลายๆอย่างนะ ตามเข้าใจโดยมากนะครับ นะ อสูรเนี่ย เรามักจะแปลไปว่าพวกจิตชั่ว เป็นผีร้าย นะ เป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเทวดาที่มีจิตดี นะครับ อสูรเป็นพวกที่เรา เชื่อว่าเป็นพวกที่มีศักดิ์ศรีต่ำกว่าความเป็นมนุษย์นะอสูรเนี่ย นะเป็นผีร้ายไง แต่ความจริงเราต้องรู้ว่า พวกอสูรนี่ที่ชื่อว่าต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยนะ แต่อสูรก็เป็นจิตที่ไม่มีรูปเหมือนกันนะ ก็เหมือนเทวดาเหมือนกันนะ มันไม่มีตัวตนเหมือนกับเทวดา แต่ก็มีคนพยายามทำ รูปอสูรจำลองไว้เหมือนกันนะ อสูรรูปทำเป็นอสูรรูปพอมาเป็นภาษาไทยเราถือว่าเป็นยักษ์ นะ เพราะนั้นอสูรกับยักษ์เนี่ย เป็นอันเดียวกันเข้าใจนะ แต่ทีนี้ ต้องให้รู้อสูรนะเป็นจิตที่ไม่มีรูป ไม่มีรูปเช่น รามสูรราหูที่เที่ยวอมจันทร์นะครับ หรือเป็นยักษ์ที่มีจิตใจชั่วนะชั่ว อสูรเดินดินมีไหมบางคนว่ามี บางตนก็เหาะได้อสูรนี่เรียกเป็นตนนะครับ ทีนี้เราอยากเห็นรูปอสูรก็ไปดูตามวัดเขาปั้นไว้นะยักษ์ตามวัดนะครับ ก็จะมี พวกอสูรนี่ก็รวยเหมือนกันนะก็มีการประดับ สีสันวรรณะต่างๆเลยนะครับ ก็คน จำลองอสูรไงก็จำลองจากหน้าตาคนนะครับดูทำยังไงให้ดูไม่สวย นะ ยักษ์ก็หน้าตายุ่ยี่หน่อยมีเขี้ยวงอกนอกปากตาโปนร่างกายล่ำสันผมหยิกหน้ากล้อคอสั้น ท่าทางดุน่ากลัวน่าเกลียด ยักษ์บางตนเช่นทศกัณฐ์ก็มาเอาใส่หัวสัก10 หัว มีแขน20 แขนอันนี้เรียกยักษ์พิการโมโหลานเนาะ มีหัวงอกออกมาเยอะ มีขาแขนขาย่อ งอกออกมาเยอะ แต่ว่า ผลสุดท้ายก็มีเรื่องยักษ์ บางตนก็ถือตนว่าตัวเองก็เป็นเทวดานะ คือยักษ์พอมีอำนาจมากๆนะ ก็สามารถยกทัพมายึดอำนาจเทวดาได้นะ พวกยักษ์พวกนี้ มีอำนาจมีอิทธิพลนะครับ พวกเทวดายังเกรงใจเลยนะ แม้พระอินทร์น่ะซึ่งเป็นเทวดาสูงศักดิ์ เป็นเทวดาสูงศักดิ์นะพระอินทร์ ก็เคยแพ้อินทรชิตลูกทศกัณฐ์ เห็นไหม นางยักษ์บางคนได้เป็นเจ้านาย นะ นางยักษ์ บางตนเนี่ยนะ ยักษ์บางตนได้เป็นเจ้านายเพราะประกอบความดีไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีฤทธิ์เยอะ นะครับ แต่ทีนี้ให้รู้ เขากำหนดว่ายักษ์ต้องมีความชั่วอยู่ในสันดาน ซึ่ง เทวดาต้องไม่มี เทวดาแท้ๆนะ ไม่ค่อยชอบหน้ายักษ์ไม่ชอบคนเลวว่างั้นเถอะ แต่ที่ยังคบค้ากันอยู่ ก็เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง คบค้าความจริงเทวดานะ คบกับยักษ์หลอกยักษ์มาทำงานให้เนาะ เสร็จแล้วผมก็บอกว่า พอไม่บอกเวลาหมดเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ